สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ครับผมสวัสดียามเย็นครับก็เป็นเวลาเย็นแล้วตอนนี้ครับก็ต่อเนื่องจากมาคลิปที่แล้วนะครับ <laughs> คลิปที่แล้วนะครับที่บอกว่าจะมาตกปลาตรงนี้ด้วยงานชิงหลิวครับเราก็มากันแต่เช้าครับจนเที่ยงไม่มีปลากินเลยนะครับ ก็ผมมานั่งตรงนี้ใหม่ตอน สี่โมงนะครับ ซึ่งก็มีแต่ชะโดเข้านะครับ เมื่อเช้ามันก็ชะโดเข้านั่นแหละ เมื่อเช้าได้ชะโดไปสองตัวนะครับตอนนี้ก็ผมก็เลยเปลี่ยนเมื่อเช้าผมใช้ เอ็น แปดปอนด์ขาดบ่อยก็เลยเปลี่ยนเป็นสิบสองก็ได้เป็นชะโดมาสามตัวนะครับซึ่งก็จับแรงหน่อยตายไปแล้วแล้วตอนนี้ก็ปลานิลเริ่มเข้าแล้วครับเป็นปลานิลไซส์ใหญ่ๆครับนี่ครับ เหมือนเดิมกับเมื่อวานครับมันเข้าตอนเย็นครับหมายนี้ครับอุตส่าห์มาเฝ้าแต่เช้านะครับ ตกด้วยงาน เอ่อไส้เดือนนะครับผม แล้วก็เมื่อเช้าเป็น อันนี้ด้วยขนมปังนะครับก็ได้เป็นปลาตะเพียนไปตัวเดียวนะครับ จนแบบเบื่อมากก็เลยไปลงน้ำตกลงน้ำตกก็ได้แค่สองตัวนะครับเออก็เลยมาตรงนี้ ซึ่งปลามันเข้าเย็นนั่นเองครับตรงนี้ ก็มันจะมีปลาชะโดกวนตลอดนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้ปลาไม่กินนะเพราะปลาแถวนี้มีแต่ตัวใหญ่นะครับ ตัวเล็กๆมันหนีแต่ตัวใหญ่มันไม่หนีก็เห็น ถ้าเห็นนะครับมันมากินนะครับ ก็เย็นนี้ผมเป็นไส้เดือนอย่างเดียวนะครับก็เอามาคันเดียวนี่แหละ ลดคันนะครับเหลือระยะ สามจุดห้า ได้นะครับ เกี่ยวเป็นพวงนะครับให้มันดิ้นได้ครับ แล้วก็ปลากินไม่ได้ไกลนะแต่น้ำตรงนี้มันลึก มันก็เลยมีแต่ปลาตัวใหญ่ๆ ก็ดูทุ่นไกลๆนะครับผมอาจจะมองไม่เห็นในกล้องนะต้องขออภัยด้วยนะครับ ติดตั้งกล้องลำบากมากนะครับ สำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับผมก็ที่นี่หมายนี้ก็คือเขื่อนแม่ประจันนะครับซึ่งเรามาตกปลากันประจำเนาะลงน้ำตกปลากันนี่แหละก็ติดตามน้องๆมานะครับจากเอ่อ channel ปลาเขาเราธรรมชาติครับซึ่งวันนี้น้องไม่ได้มานะน้อง ติดธุระอะไรครับไม่ได้มา เมื่อวานก็มาตกกันอยู่นะครับ วันนี้ไม่ได้มา แล้วก็ผมมากับทีมงานผมนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้ตามมารอบเย็นนะครับเขาตกที่อื่นกัน ดูจะง่อยๆครับวันนี้ ปลาดึง จมเฉยๆเลยครับโอ้โหโดนครับแมงปอก็เกาะเมื่อกี้นี้ อาการเหมือนปลานิล เฮ้ยชะโด ชะโดครับ ชะโดมาแล้วครับ ผมก็กลัวมันหลุดผมก็บีบมันจะได้ตายหมด ปลาเกลืออย่างเดียว จับบีบตายหมด ชะโดไซส์ใหญ่ครับก็มาทำคลิปตีปลอมกันนะแต่ไม่ค่อยได้ตัว สองเช้าแล้วผมเอาเรือออกกันมา ก็ไม่ได้ตัว จมครับจมแล้วครับ ชะโดแน่นอนโอ้เฮ้ยหมอตะกาบครับท่านผู้ชม นี่เมื่อเช้าก็ได้ตัวหนึ่งไซส์นี้นะครับ ไซส์นี้ครับแจ่มครับ โอ้ย โอ้ย สวัสดีครับใช้ได้ใช้ได้ นี่ครับตัวนี้ครับ ก็เป็นเรื่องแปลกนะครับ ทำไมแมงปอถึงชอบมาตอดทุ่นนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ เออปลาอะไรวะ ปลาอะไรวะ ปลาอะไรวะ โอ้ยโอ้ยเห็นแล้วอันนั้นชะโดแล้วครับอ้าวหลุดเลย พลาดครับโดนหลายๆรอบครับเอ็นเปื่อยครับ โดนฟันมันคู่นี่หลุดตัวที่สามแล้วนะ ตั้งแต่มานั่งตกตรงนี้ตัวที่สามแล้ว มาครับมาครับครับปลาอะไรก็ไม่รู้งัดไปก่อน อืมชะโดทั้งนั้น มีแต่ชะโด อันนี้ชะโดน้อยครับ เข้าเต็มปาก ปลาเล็กแน่นอนเลย น่าเป็นปลาเล็กนะครับ กวนมาก กวนมากเลยครับเนี่ยอ่าได้ตัวแล้วนี่ไง โอ้ปลากระยอกครับผมปลาขี้ยอกนั่นเองนะครับนี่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  เอออ๋อมันเป็นอ่างเก็บน้ำครับมันก็มีทุกปลานะ โดนก็แล้ว ทำไมกลางวันไม่ได้อย่าเกี่ยว <laughs> เล่นชะโดแล้วหน่อย ปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับ อืมเขาว่าเย็นๆปลาใหญ่จะจะปลาจะเข้าตื้นครับทำไมนี้ผมตกลึกได้ปลาตะเพียนครับผม เฮ้ยกระมังครับกระมังเข้า กินไส้เดือนด้วยอ่าดี นี่ครับกระมังไซส์สวยนะครับ แต่มือ ครับ ไส้เดือนครับ ตกลึกนะครับ ตกลึกด้วยกระมัง ปลาเล็ก ลองนำลึกปลาเล็กเล่นได้ไงวะ โอ้พี่จังหวะอุ้ยไม่เล็กครับท่านผู้ชมตัวใหญ่นะ หลุดครับ ยกปลาเล็กเล่นดูระยะทุนผมยาวเลยนู่นนะ ปลาอะไรไม่รู้ครับอืม โอ้ได้แล้วกระมังครับผมเออกระมังเข้าครับ นี่ครับอ่ะตัวไปเกมเราเป็นปลากระมังนะครับผมไซส์ ธรรมดาธรรมดา <laughs> ไซส์น้อยๆนะเดี๋ยวให้พี่ไปทอดกินอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศยามเย็นเหมือนเดิมครับที่แคมป์ผมนะครับตอนวันนี้เหลือกันแค่สี่คนนะ เมื่อวานเยอะนะครับอ่ะ ดูผลงานก่อนนะครับก็ ตกตั้งแต่ตอนสี่โมงนะครับแล้วก็เริ่มถ่ายให้ท่านผู้ชมดูตอนห้าโมงนะครับก็ตอนนี้น่าจะหกโมงแล้วแหละเดี๋ยวผมดู กล้องอีกทีเอ้ยดูมือถืออีกที อ่ะก็กินจริงๆจังสี่โมงถึงห้าโมงนะครับแล้วก็เงียบไปครึ่งชั่วโมงกว่าโดนปลาเล็กถล่มนะครับผลงานครับเบาๆครับ งานเบาๆครับนี่ครับส่วนมากที่ได้มาโดนถล่มก็คือปลาชะโดนะครับเนี่ยชะโดนี่นะครับ อ้าวกองอยู่ไหนนี่ครับ ชะโดนะครับ ก็เป็นปลานิลครับไซส์สวยๆนะครับผมปลากระมังเองนะครับ ก็ถือว่ายังได้อยู่นะนั่งแค่ สองชั่วโมงกว่าๆนะครับตอนนี้มันเป็นเวลา อืมหกโมงครึ่งละเพลินเหลือเกินนะครับ <laughs> เพลินเหลือเกินครับก็นั่นอย่างที่บอกนะมันกินตอนสี่โมงถึงห้าโมงแค่นั้นเองนะ อาจจะกินตอนสามโมงก็ได้แต่ผมมานั่งตอนนี้ตรงนี้ตอนสี่โมงนะครับเนื่องจากไปตกที่อื่นปลาไม่กิน โอเคเดี๋ยวไปดูที่แคมป์เรา บรรยากาศยามเย็นครับก็จะมีชาวบ้านนะครับ มากางเต็นท์มาทำกิจกรรมกันเยอะแยะมากมายครับก็เป็นช่วงวันหยุดสงกรานต์พอดีนะครับ ก็เลยมีคนมากันเยอะนะครับ แล้วก็ลงตะคัดกันอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนมากที่ฟังฟังดูก็จะเป็นชาวไทยอีสานนะครับที่มา พักผ่อนอย่างนี้ครับ ก็ไม่มีโอกาสได้กลับบ้านก็เลยมาที่นี่กัน ก็บรรยากาศ โอเคนะ มาก็ได้ปลากันอะไรกันนะครับ มาปักเบ็ดกันบ้างนะครับ อยู่รอบนะครับ บริเวณนี้รอบเลย ท่านเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนผมอยู่ตรงนี้ครับข้างหน้าครับ ก็มีมีนะ มีหลายท่านเลย อ่ะนี่คือผลงานของพี่ใช่ไหม
วันนี้วันเดียว
วันนี้ทั้งวันนะครับ นี่ครับพี่นาได้แค่นี้นะครับ <laughs> เมื่อวานกับไฟกับผมได้กี่ตัว เมื่อวานสามเนาะ คลิปที่แล้วนะครับ ก็นี่ครับ มาถึงที่แล้วพี่ไทยกับ พี่เอกนะครับ มา กับทำกับข้าวเรียบร้อยแล้ว <laughs> เราไปอู้งาน ก็พี่ไทย
ไม่ได้ปลา
ได้ไหม
ได้ปลาเลยอ่ะ
ผมได้ด้วยไงเอ้า
นั่งทำกับข้าวครับ
โอ้บรรยากาศดีครับ
สามชั่วโมงแล้ว
กับตรงนี้ครับโอ้วันนี้กินข้าวริมตรงนี้เลยเหรอ นี่ครับพี่นาจัดเต็มนะครับ ชุดใหญ่ไฟกะพริบนะครับ งานชิงหลิวนะครับ ได้แต่นั่งแอคอะ <laughs> ผลงานไม่มีก็อ้อยตรงนี้ไป อ้อยไปตรงนี้ถ้าปลาข้าวแจ้วเลยนะ
เอาน้ำมากินดิ
แต่ว่าตรงนี้น้ำจะตื้นหน่อยครับท่านผู้ชม
น้ำแช่เย็นในในถังตรงต้นนี้
ตรงที่เราตกเมื่อกี้น้ำลึกแล้วก็ปลากะมังกำลังเข้านะครับ ไม่รู้เดี๋ยวคืนนี้อาจจะชวนกันไปตรงนู้นนะครับก็กับข้าววันนี้นะครับพี่ก็ทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นปลานิลนะครับอ่ามาหาปลาก็ต้องกินปลานะครับ
กินไข่ต้มยำปลา
ไข่ ต้มต้มยำปลาช่อนนะครับเมื่อคืนเราอุ้ยปลากดด้วยเหรอ
อ่า
ช่อนปลากดนะครับอืม
นี่ไปปักมาแล้วประมาณสามสิบคันเดี๋ยว
อีก
ดูกัน
อีกแล้วใช่ไหมเมื่อคืนเราปักนะครับมันได้ช่วงหัวค่ำนะครับแล้วก็
ปักไปนู้น
ดูตอนเช้าไม่ได้ปลาเลยนะครับปักด้วยตัวทากครับคือว่าปลาน้อยๆครับมันเข้ามากินกันนะครับ กินเหยื่อเราหมดเลยนะครับเราหัวค่ำเราได้ปลากดมาสี่ตัวสามตัวนะ สามตัวปลาช่อนหนึ่งตัวนะครับซึ่งถ่ายไว้เมื่อคืนนะครับผมเดี๋ยววันนี้ไปดูใหม่นะครับแก้ตัว อ่ะสำหรับเย็นนี้ก็บรรยากาศประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมล้างตัวแล้วก็นั่งกินข้าวกับพี่ๆเขานี้แล้วนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ เฮ้ยอะไรน่ะ เออยาชูกำลัง